ละนอ
บ่บ่พอกันดอก ปฏิน้ำกันทุกพ่อนี่
แล่นคนละสายสิครับ
ไฟแดงน้ำน้ำไปฮอดจอดติดไฟแดงกว่าน้ำหาบ่พอเลยมันก็เลยสิเข้าเกียร์ไปก่อนนั่นน่ะ
ก็เป็นหยังก็เป็นหยังก็เป็นพ่อกันไหม
หมอลำพ้อกันใหม่มุดน้ำ
พ่อกันไหมพ่อกันไหม
สี่
เออว่า
ฮะ
สี่มินิ
ซี่ไม่เนี่ยบ่
อืม
โอ้ยก็ว่าซั่นแหม
แล้วแล้วผมนี่หน้าที่ล่ำยังไงพี่อย่างผมไม่จักเด้ ยาวโดดเด้
เอา
งานบ่ นี่แหละพี่น้องล่ำอุบลมาล่ำใจหินมันใจล่ำเกินมันก็เป็นเดียวน้องเขากันบ่ยากอยู่ โอ้ <laughs> งานบ่ล่ะ โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย ราย ลานาม
นับเข้ามาไกลๆมายังไม่ไกลบ่ต้องย้านเดี๋ยวติดต่อเองดอก
เหลียววันนี้แม่ผมเอ้ย เนี่ยผมลำก็ได้กันเสียงลำนี้แต่ผมที่ขาด มันต้องสูงกว่านั้น เฮ็ดน้ำก้นผมเดี๋ยวผมจะลำไปก่อนอ่าครับครับ
เอาโอเค อ๋อ อ่ะลำโหลด
ระเบิดเนาะ
ครับ
เหลียววันนี้แม่ผมเอ้ย ละส่วนข้างขี้ได้ก้าวอ่อนหอนย้อนแยงแยงให้หัวใจ เป็นคือปืนคือไฟที่จีใจอายเอา
ผมคิดพ่อแล้ว
ละเป็นไฟล้ามเข้าหัวใจเบา
เอาคีย์บอร์ดมาเลย
คือนุนอยากไปเมืองไอ้พุ่นเสียหน้ามอมพานา เสียใจเดเดละนาง โอ้ เหลือวันนี้เสียใจเพียงได้รูปร่างหูพังบ่คือเขาอยากไปกินสุราเมาห่วงบุญแต่ปางก่อน อยากเป็นคำก่อนนางพญาฟ้าไอเฮาแล้วขันบ่ไปกะบ่ได้ใจเต้าอยู่บ่เป็น แล้วจึงแฝงรูปร่างเป็นนางดอกนาขี้นี่แล้วเป็นตัวแขนขอคำดังเดิมขั้นโดยดามไปเบิ่งสมงามหน่อยที่ไปง้อยอยู่งาเฮาแล้วไปเอาตาสอดจองโอ้ยมองน้อง ไอ้ผานาง ไอ้ผานาง เออ โอ้ย นาม
เพียอยู่เพีย
ยืดใส่ล่ะ
เพียอยู่นี่ <laughs>
หาพ่อไปบ้านเนี่ย
พอแล้วแต่ว่าบ่เห็นกันหรอก ปัญหาเห็นนะ ผมมันดีดบ่ถืออาจารย์ผมบ่เคยดีดอันทั้งนี้จักเที่ยครับ
เต้ แม่นพวกวางพวกเราบ่ถืออาจารย์ด้วยกันพวกบ่เคยนำใจจินจักเที่ย
ก็คือลำจะใส่ไม้ว่าติ
แม่น
ลำคณะใดกว่าอาจารย์แต่ก่อนอยู่นำคณะใดกว่า
อีสานยอดเพชรครับ
อยู่บ้านเฮานี่บ่
ครับบ้านนกปิ่งเลยครับ
อ๋อมีหมอลำอวนอยู่ติทางนี้ก็ได้
โอ้มี
อืม
อีสานยอดเพชร ดังดังเติบอยู่เนอะ
มาหยังก่อนมื้อนี้มา มาหยังก่อนมื้อนี้
มาขอโคตร
ก็ย้อนน่ะแม่ลำผมดีดพิณใส่บ่ถือไว้ <laughs> หมอลำข้าวโพดพี่น้องหมอลำ
มาขอโคตร
เอาเอาหมอลำหาข้าวโพด
ข้าวโพด
มาขอโคตรไปงัว
หาข้าวโพด โอ้
ครับครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับม่วนบ่ม่วนโอ้ตาฟังไปปอนเฒ่าพ่อใหญ่เพิ่นว่า <laughs> ไล่เด้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อบ่กดบ่ได้เด้ ลำม่วนก็ฟังมาเบิดแล้วพี่น้องเคยฟังลำบ่ม่วนบ่เคยจักเทื่อบ่ ดนตรีบ่ม่วนเพิ่นเพิ่นลำม่วนแต่ว่าดนตรีบ่ม่วน เคยกดไลค์กดแชร์บ่กดให้แหน่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ธรรมดาผมก็เห็นอาจารย์เปิ่มเห็นแต่ในโทรศัพท์บัดนี้เห็นตัวจริงแล้ว
ครับเป็นไง
รู้สึกว่าเป็นบุญคุณของผมอย่างยิ่งที่ได้เห็นหน้าอาจารย์ไง
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับอาจารย์
ครับเห็นตั้งแต่สมัยเพิ่นล่ำรัตนสิงห์แมนบ่เพิ่นเป็นหลวงพ่อ
โอ้ย
เพิ่นเป็นหลวงพ่อผมจำได้เขาเข้าว่าเพิ่นเอาผ้ามัดหัว
คันมีดินแห้งผมมุด
แล้วเห็นตัวจริง
คันมีดินแห้งมุดนี้มุดนี้อะไรนี่
ปฐม ปฐม
โอ้ผสมติโอ้วางกันแนวเอาจะตามตอนหมอลำคือเก่าล่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นบ่เห็นบ่นี่
เห็นครับ
หน้าผมลาแห้งบ่
แล้วจำซื้อผิดซื้อจำซื้อผิด
ปฐมปฐมเนาะ ปฐมทำตาทำตาชื่อผิดสิหรอก
พูดแล
คุณจักสิหรอ้ก
วพูดแล้ว
สิคือกันสิคือกัน
ว่าว่าเพิ่นนะเพิ่นนะเพิ่นว่ามาบ่แม่นเพิ่นก็บ่ว่าว่าอะไรแต่ละคำเพิ่นก็บ่ว่า
บ่ว่าแล้วผมขัดใจคนบ่เป็น
ครับจำได้อยู่ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มื้อนี้ดีใจหลายครับขอบคุณเจ้าของข้าวโพดน้ำเด้อมื้อนี้
เอาลำเพิ่นให้ฟังในบัดลำเพิ่นลำเพิ่นบัด
ได้แล้วนะเง หาบ่เป็นจักก่อนก็ลำเพิ่น ลำเพิ่นบ่เป็นจักก่อนเลยนะ
เต้ยเด้เต้ยเด้ เต้ยเด้ เต้ยของของอาจารย์เองเด้